สำหรับตัวหุ่นนะครับเรามีตัวหุ่นใสมาให้ท่านผู้ชมได้ชม ครับเพื่อเป็นการสาธิต นะครับอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับด้านใน จะเป็นท่อเอปซิลอนหรือที่เราเรียกว่ากระบอกนะครับแล้วจะมีไม้ตะเกียบหนึ่งคู่ เราจะมาดูวิธีการนะครับสาธิตวิธีการเชิดกัน หลักๆเลยนะครับต้องถือด้วยมือซ้ายนะครับถือตัว ไม้กระบอกนี้ด้วยมือซ้ายแต่ต้องเรียนว่าบางคนถนัดมือซ้ายถนัดมือขวาไม่เหมือนกันบางคนอาจจะถือไม้กระบอกด้วยมือขวานะครับแล้วก็ใช้มือซ้ายเนี่ยถือ นะเพราะเขาถนัดต่างกันนะ แต่ส่วนใหญ่นะครับจะถือด้วยมือ ซ้ายนะครับแล้วก็มือขวาเนี่ยร่ายรำทีนี้ วิธีการนะครับในการเชิดเนี่ยก็มีอยู่ด้วยกัน5ขั้นตอนขั้นตอนแรกก็คือการกล่อมตัว นี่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  นี่เราก็ต้องทำเพลงเองนะฮะ นี่เป็นการกล่อมตัว เรื่องของการย้อนมือนะครับ การย้อนมือ นะฮะเรื่องของการย้อนมือ การย้อนมือ เรื่องของการย้อนมือ ตัวนางนะฮะเรื่องของการย้อนมือ นะครับเรื่องของการย้อนมือ มอง ขั้นตอนที่3ก็เป็นกระทบตัวนะครับ เป็นการกระทบตัว นี่เป็นการกระทบตัว เรื่องของการโยกตัวนะครับ โยกตัว และขั้นตอนสุดท้ายนี้จะเป็นขั้นตอนของละครเรื่องซึ่งในหุ่นเนี่ยก็จะแสดงเพลงในละครเรื่องต่างๆครับ